คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับได้ทำการพิจารณาเห็นชอบให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นสามารถจัดกิจกรรม Amazing Thailand Countdown 2022 ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 โดยผู้เข้าร่วมงานต้องลงทะเบียนล่วงหน้าพร้อมกับแสดงวัคซีน 2 เข็มและผลตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะครับ ที่ห้องประชุมอโยธยาศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ 56 ประจำปี 2564 โดยมีนายแพทย์ยุทธนาวันโพกลางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและคณะกรรมการเข้าร่วมหารือ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยาครับได้นำเสนอถึงมาตรการการจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2022 ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ ณ วัดพระรามตามที่ทางสบคได้อนุมัติให้ในพื้นที่ 5 จังหวัดหลักของประเทศไทยสามารถจัดงานได้ภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนั้น โดยผู้ร่วมงานจะต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแซงวัคซีน 2 เข็มและมีผลตรวจ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงทางนี้ได้ร่วมกันพิจารณาถึงมติเห็นชอบในหลักการดังกล่าวโดยมีเงื่อนไขให้ทางผู้จัดของททท.ประสานความร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัดและตำรวจในพื้นที่เพื่อทำการดูแลและตรวจคัดกรองผู้เข้าร่วมงานให้เป็นไปตามมาตรการและไม่เกิดการแออัดครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในจังหวัดถึงแม้ว่าจะคลี่คลายในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ยังพบผู้ติดเชื้อติดอันดับ1ใน10ของประเทศอยู่จึงขอให้เร่งมาตรการเชิงรุกค้นหาผู้ติดเชื้อให้พบเพื่อนำมารักษาและเป็นการลดจำนวนให้มากที่สุดนะครับโดยให้ทางสาธารณสุขของจังหวัดนั้นยังคงเร่งดำเนินการนำเสนอข้อมูลการจัดหาชุดตรวจ ATK เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการตรวจคัดกรองตามมาตรการเชิงรุกรองรับสายพันธุ์โอมิครอนทางนี้ขอความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ